คำทำนายดวงชะตา 12 ราศีประจำเดือนตุลาคม 2568 ราศีมังกร 15 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ ภาพรวม เดือนตุลาคมเป็นเดือนที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับความสัมพันธ์ และอาชีพการงานของชาวราศีมังกร ดาวพฤหัสบดีจะย้ายเข้าสู่ภพที่ 7 ปัตตนิ ซึ่งเป็นเรือนแห่งคู่ครองและหุ้นส่วนในวันที่ 2นำมาซึ่งโอกาสที่ดีที่สุดในรอบ 12 ปี ในการเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่จริงจัง หรือการทำธุรกิจร่วมทุนที่ประสบความสำเร็จ ในขณะเดียวกันภพที่ 10 กัมมะ ซึ่งเป็นเรือนการงาน จะได้รับการกระตุ้นอย่างเต็มที่จากดาวศุกร์ ดาวอังคาร และวันจันทร์ดับ ทำให้เดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งความก้าวหน้า และการสร้างชื่อเสียงอย่างแท้จริง การงาน อาชีพการงานของท่านจะรุ่งเรืองถึงขีดสุดในเดือนนี้ ท่านจะมีพลังและความมุ่งมั่นในการทำงานอย่างเต็มเปี่ยม และผลงานของท่านจะเป็นที่ประจักษ์แก่ทุกคน ดาวศุกร์จะช่วยให้ท่านเป็นที่รักของผู้ใหญ่และเพื่อนร่วมงาน ในขณะที่ดาวอังคารจะผลักดันให้ท่านกล้าที่จะรับผิดชอบและเป็นผู้นำ วันจันทร์ดับในวันที่ 21 เป็นฤกษ์ที่ดีที่สุดในการเปิดตัวโครงการใหม่ หรือรับตำแหน่งใหม่ที่ท้าทายกว่าเดิม การเงิน ความสำเร็จในหน้าที่การงานจะส่งผลโดยตรงต่อรายได้ที่เพิ่มขึ้น มีโอกาสได้รับการพิจารณาขึ้นเงินเดือน หรือได้รับโบนัสพิเศษ การร่วมมือกับหุ้นส่วนที่ดีจะนำมาซึ่งผลประโยชน์ทางการเงินที่งดงาม เป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการลงทุนในธุรกิจที่ท่านมีความเชี่ยวชาญ ความรักสำหรับคนโสด นี่คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการมองหาความสัมพันธ์ที่จริงจังและมั่นคง ดาวพฤหัสบดีในเรือนคู่ครอง จะนำพาท่านไปพบกับคนที่ดี มีคุณธรรม และพร้อมที่จะสร้างอนาคตร่วมกัน ท่านอาจได้พบรักกับคนในแวดวงการทำงาน หรือคนที่มีสถานะทางสังคมที่ดีและน่าเชื่อถือ ความรักคนที่มีคู่ ความสัมพันธ์จะก้าวไปอีกระดับหนึ่ง เป็นช่วงเวลาที่เหมาะอย่างยิ่งในการแต่งงานหรือการจดทะเบียนสมรส สำหรับคู่ที่แต่งงานแล้ว ความสัมพันธ์จะเต็มไปด้วยความเข้าใจและการสนับสนุนซึ่งกันและกัน ท่านและคู่ครองอาจได้เริ่มต้นทำธุรกิจ หรือโครงการบางอย่างร่วมกัน ซึ่งจะประสบความสำเร็จอย่างเป็นที่ดี จุดเด่น ความสำเร็จที่โดดเด่นในอาชีพการงาน โอกาสที่ดีที่สุดในเรื่องคู่ครองและความสัมพันธ์ การเป็นที่ยอมรับและได้รับความเคารพจากคนรอบข้าง จุดด้อย อาจทำงานหนักจนเกินไปจนไม่มีเวลาให้เรื่องส่วนตัว มีแนวโน้มที่จะจริงจังกับทุกเรื่องจนขาดความยืดหยุ่น สิ่งที่ควรระวัง ความขัดแย้งในที่ทำงานที่อาจเกิดจากการแข่งขันที่สูงเกินไป การแบกรับความรับผิดชอบมากกว่าที่คนคนเดียวจะทำได้ และการละเลยความต้องการของคู่ครอง เนื่องจากมุ่งมั่นกับเรื่องงานมากเกินไป คำแนะนำ ทุ่มเทให้กับอาชีพการงานอย่างเต็มที่ แต่ก็อย่าลืมเปิดใจให้กับโอกาสในเรื่องความสัมพันธ์ที่ดีที่กำลังเข้ามา หาความสมดุลระหว่างความสำเร็จในโลกภายนอก และความสุขในชีวิตส่วนตัว หลักการทำบุญเสริมดวง เพื่อเสริมความรุ่งเรืองในหน้าที่การงานและความสัมพันธ์ ควรทำบุญเป็นคู่ เช่น ถวายผ้าไตรคู่ หรือบริจาคของเป็นคู่ให้กับผู้ยากไร้ การทำบุญกับผู้ใหญ่หรือผู้มีพระคุณ เช่น พ่อแม่ ครูบาอาจารย์ จะช่วยเสริมดวงด้านการงานให้ได้รับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง